ครับหลังจากนะครับก็คืออันนี้
Yeah,
ก็คือจะ เป็นเรื่องของ
got to get better before it gets worse.
การยิง injection นะครับ ตัวนี้จะเป็น โฟมแบบ
Yeah.
hydrophilic นะครับ hydrophilic ก็คือความนุ่มพิเศษนะครับ
Oh no,
ก็คือยิง
still doing plenty of swimming and stuff over there, so
เข้าไปโฟมยังมีความอ่อนนุ่มอยู่
getting used to the pool and the tea and
นะครับ ก็ คือจะตอนนี้กำลังขับไล่น้ำนะครับ ออกจากระบบนะครับ เพื่อให้ความโฟมเนี่ย
all the restaurants and everything.
นะครับ หลังจากที่เรายิงเข้าไปแล้วนะ
It's all going good, but just this problem here that we've got won't probably have for
ครับ โฟมก็จะวิ่ง เข้าไปนะครับตอนนี้ ก็ เข้าไปแทนที่น้ำนะครับ
another 3 years.
แล้วก็เกิดการขยายตัวนะครับ แต่โฟมมี 2 แบบนะครับ โฟมแบบบานแล้วแข็งกับบานแล้วนิ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ก็คือตอนนี้ยิงเข้าไปแล้วนะครับ
Well,
ท่านที่มีปัญหา
the thing, Tony, I'm a bit concerned about is they,
นะครับก็คือ นะครับ เครื่องอยู่นั่นนะเครื่องอ
yeah, I don't want to pay for anything. I don't know whether they've got the money.
ยู่ นั่น ครับผมโอเค
I think the hierarchy have taken it all and now there's nothing left for
ครับผม โอเค นะครับ แล้ว ก็ ทำให้ ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะเลอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้โฟมเริ่มทำงานแล้วเพราะว่าโดนความชื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง
Well,
ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับ
these are the things I can't get that information, and that's what I'm trying to do, is
น้ำซึมใต้ห้องน้ำ นะครับ หรือน้ำซึมใต้ฝ้าโ ทรเรียกเราสระน้ำโทรเรียกเราได้เลยนะครับ
try and find out if we have to take legal action.
สวัสดี ครับ